สวัสดีค่ะ อยู่กับไอวี่มิว Channel หรือว่าสกาวายไอวี่นั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ ชื่อว่า
หลบนะหลบนะ มิวสิกค่ะ
แล้วก็มินิมีลู Channel ค่ะ
วันนี้เราก็จะมา cast เกมใหม่ครับกันเองนะคะ
ลบนะอันเนี้ย
เออ
ลบนะอันเนี้ยลบนะ
แล้วแต่ เล่นชื่อ map ชื่ออะไรดี
แบบชื่ออะไรก็ได้นะ
LOL
LOL
<laughs> ชื่อ LOL
มีชีวิตปะ
ก็แล้วแต่ skin เราเท่มากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู skin
นึก กบ
อย่าพูดเดี๋ยวให้เพื่อนผู้ชมลุ้นเอา อ้าว อยู่กันด้วยกันปะเนี่ย
ท่านผู้ชมเลย
นั่นดูคุณไอวี่ใส่อะไรทุเรศมาก
นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ
ว้า
ผมมีอะไรข้างหลังหยกมาข้างหลัง
เฮ้ยทำไมมันผมข้างหลังมัน
ถ่ายข้างหลังนี้พี่ทำไมมัน
ดกมาดูดิ
ใช่ก็พี่เป็นคนทำเองนี่แหละ
ตัดไม้ตัดไม้
แต่เขาเป็นคนตัดไม้เองถ่าย
สร้างมาตรงไหนดี เขาเป็นหน้าที่ตัดไม้ไม่ใช่ด้วยเขาอะ
ใครมันแย่งที่วะเนี่ยเฮ้ย
มินนี่เขาไปนั่งตัดไม้ฝั่งนู้นแล้วก็
งั้นตัดไม้ขาวแล้วกันนะ
ไม้ขาวเหรอ
โอ้การแหลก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 
ไม้ขาวต้องตัดไม้ขาว ไม่ไม้ขาวใช่ปะ เอาเร็วๆตัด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 
ฟ้าเขา เดินมาระยามาระยอง
เดี๋ยวมืดเดี๋ยวมืดตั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 ด
ช่วยกันตัด
ขึ้นล่องมายองยายา ยายกินน้ำลำไย
ยายกิน
ยา
น้ำยาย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 ย้อย
ยา
เจ้าฟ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 ้าผัด
ไอวี่จำได้ว่ากินหมดติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเหงือกกินน้ำ ตลกอ่ะ
อะไรวะ พูดอะไรนะ
กินมันติดเหงือกกินเหงือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเหงือกกินเหงือก
กินเลยติดไฟน้ำมันกินนี่ไงติดแล้วเฟือติดแล้วฟันโอ้ย
ฟ้าเขาฟ้าเขาฟ้าเขา
ดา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 
มาลาเอ้ยระยามาระยองและขึ้น ล่องระยองเอ้ย
ระยองยะยา
ระยอง ระยา ยายกินยายกินน้ำลำไยน้ำลำไยใหญ่
น้ำลำไย
แล้วย้อนลาจ้า
ยศ ยยา
แล้วนี่มาพูดกันในไหมครับตอนแคสทำไมวะ
ด้วยกัน ไอ้เหย ใครเป็นคนสร้างบ้านเยอะมือ
แล้วแต่จะคิด
วี
สองคนต้องให้สองคน
มินนี่อ่ะเป็นหน้าที่สร้างบ้านเขาไม่เป็นหน้าที่ตัดไม้เนาะ
ยายกินน้ำลำไย
แล้วพี่มีหน้าที่อย่าง
ยยา
ก็ไปขุดหิน
โอเค
เขาตัดไม้
โอ้เขาตัดไม้พี่ใครตัดไม้
ก็แล้วแต่ตามสบาย
เขาไฟ
ตัดไม้ขาวอะ ไม้ขาวไหนหมด ไปฝั่งนู้นละไม่รู้จะบ้านถูกไหมเจอกันละ
บ้านสีอะไรดีอะ
กำแพงก็เป็นไม้สีน้ำตาลดิ ให้พื้นสีขาว
น้องวัวจ๋ามาแล้ ว ไปหาอาหารดีกว่า เขาขอไปหาอาหารกินนะ
ก็แล้วแต่
เอ้าแล้วน้องหมูหายไปไหนอะ หมูหาย เฮ้ยตรงนี้ไม้ขาวเยอะ
เอ้ย
เฮ้ยตรงนั้นป้าง
บ้านอยู่ตรงทราย
โอเคหาบ้านเจอไหมเนี่ย พี่ตามเข้ามานะพี่
บ้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงทรายไง ที่เราเกิดอ่ะ
โอ้ย ฝั่งนี้สวยอะเขาไปหาขนแกะก่อน เบ้
แบะ เฮ้ยใจะเย็นยัง
ยังไม่รู้
เดี๋ยวแป๊บนึงปรับแสงก่อน โอเคแสง ไอ้ยาจะยิงแล้วนี่หว่า ไหนว่าตรงซ้ายเอานี่ไงจำได้
ได้ขนแกะมาแค่หนึ่งอันเองอะ
เดี๋ยว เดินก่อน เอ้ยเดินไม่ได้เว้ยหนึ่งสองสามโอเคได้ละ
หมูเยอะหมูเยอะ มินี่คุณมินี่สร้างบ้านแล้วเหรอ
รอตายเลยโว้ย
ก็ดูมินี่สร้างบ้านบ่อยมากเลยเนาะ
อยากกินน้ำลำไยน้ำไงยายยายยายยาจะฟ้าปรับไข่เจียมฟ้าฟ้าฟ้า
ฟากลับไปกลับฟากลับฟากลับ